วันนี้มีต้นโกสนเข้าใหม่ครับผมนะ สวยๆกันเลยทีเดียวครับนี่ต้นนี้มีนามว่า รัตนโกสินทร์นะครับผมนะเป็นไม้ทนแดดครับผม นี่ แล้วก็วันนี้ครับมีโปรโมชั่น สิบ แถม หนึ่ง ครับผมนะคัดสีสวยๆต้นโตๆให้เลยทีเดียว ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยครับผม เรามาเริ่มต้นด้วยต้นนี้ครับผมนะนกพรดกครับไม้สีแดงๆสีสวยๆแบบนี้ครับฟอร์มสวยฟอร์มงามกันเลยทีเดียวสำหรับนกพรดกครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ และโกสนต้นนี้ครับผมนะแหมสวยงามเลยทีเดียวดูลายเส้นก็ดีครับสวยสดงดงามซะแบบนี้ครับนะข้าวสีเป็นสีแดงแต่ลายเส้นเขานี่สวยจับใจจริงๆครับผมสูงประมาณสี่สิบห้าเซนนะฮะต้นนี้นะ ยันเกาะเพชรครับผมยันเกาะเพชรอืมนี่สวยๆเอาไปได้เลยครับยันเกาะเพชรครับผม สวยงามมากเลยนะฮะ สีเหลืองต้นนี้ครับเสน่ห์จันทร์ครับผม ดูสีน้องนางสิครับแหมมีเสน่ห์จริงครับสีสวยสวยครับผมนะพระอาจารย์ว่าไงครับผมต้นนี้ฮะจะเอาเข้าวัดไหมฮะนะเอาพี่น้องคนไหนสนใจต้นนี้เสน่ห์จันทร์นะครับ สีสวยมากครับผมนะสีเหลืองครับนี่แซวพระสักหน่อยครับ <laughs> ต้นนี้พยัคฆ์ภูมิพิสัยครับผมนะพยัคฆ์ภูมิพิสัย นี่ สวยๆครับผมนะเป็นอ่า อำเภอหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือจำไม่ได้อำเภออะไรนะครับนะ พยัคฆ์ภูมิพิสัยครับสวยๆเอาไปได้เลยครับผม ภาคอีสานภาคอีสาน สีสง่าครับต้นนี้สีสง่าดูดิฮะ สวยขนาดนี้ครับสีชมพูชมพูเลยทีเดียวครับนะเป็นสองกิ่งคู่ครับผม ใครรับก็เอาไปได้เลยสีสง่าครับ ต้นนี้อุดมสุขครับผมนะอุดมสุขนี่เขาจะเป็นสีส้มนะฮะ นี่อุดมสุขครับนี่เอาฟอร์มไปก่อนเลยทีเดียวน้องกำลังโตนะฮะ สวยๆแบบนี้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ต้นนี้วารีกุญชรฮะหรือช้างน้ำนะครับผมนะเป็นไม้ในวรรณคดีนะครับผม สวยๆแบบนี้ครับวารีกุญชรฮะ นี่เอาไปได้เลยครับ สวยไม่แพ้ใครครับผมนั้นแหลมทองฮะ แหลมทองนี่ใครชอบเอาไปฮะ นั่นแหลมทองกำลังเข้าสีเลยทีเดียวสวยๆแบบนี้ครับผมนะแหลมทองฮะ เบอร์โทรครับศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับโทรเบอร์นี้ได้เลยทีเดียวครับ ต้นนี้ทองชมพูนุชครับใครพลาดทองชมพูนุชนี่ถือว่าพลาดเลยทีเดียวฮะเพราะเขาจะเป็นสีชมพูครับใบกลมใบใหญ่นะครับผมนะสีสวยสวยครับนะความหวานไม่เข้าใครออกใครพี่น้องดูฮะนี่แบบนี้แสดงว่าเขาจะเป็นสีชมพูให้คุณนะครับสีสวยครับนี่สีเขียวแต้มแบบนี้ใบทนแน่นอนครับแล้วก็สีชมพูสวยสวย นะ ทองชมพูนุชครับผม ขึ้นต้นนี้ให้สักต้นครับผมนะจังหวัดลพบุรีครับ ลพบุรีบ้านเราฮะนะเมืองลิงเอาไปได้เลยครับต้นนี้จังหวัดลพบุรีครับผมนะเป็นไม้เก่าไม้ตับจังหวัดนะครับเก็บได้ก็เก็บไปเลยครับ ต้นนี้พิงค์เลดี้ครับพิงค์เลดี้นี่สีชมพูเช่นเดียวกันสวยสวยฮะนะสำหรับพิงค์เลดี้ครับนี่ลมแรงฮะบ้านเราฮะนะใครสนใจพิงค์เลดี้ก็เอาไปครับผม นี่พิงค์เลดี้มีสองกระถางนะครับนี่ต้นที่สองนะฮะต้นนี้สี่ช่อเลยทีเดียวพิงค์เลดี้ครับหน้าหนาวนี้คุณจะได้เห็นความเป็นชมพูความเป็นน้องพิงค์เลดี้แน่นอนฮะนะพิงค์เลดี้ ต้นนี้มีนามว่าลูกอำนาจเจริญฮะนะ <coughs> ลูกอำนาจเจริญเนี่ยสีเขาจะสวยนะครับใบเขาจะใหญ่นะ นี่ใครชอบไม้ลักษณะใบใหญ่ๆนะฮะ สีหวานๆแบบนี้ครับผมนะลูกอำนาจเจริญครับ และพระเอกของเราในวันนี้หงเหินครับผมนะฮะในโปรโมชั่นสิบแถมหนึ่งครับนะเราแถมปุ๋ยให้อีกครึ่งกิโลฮะ ในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับหงเหินฮะต้นนี้ ครับก็เอาไปได้เลยครับสีสวยมากหงเหินฮะ ต้นนี้ไม้ใบยาวครับผมนะแสงจันทร์ฮะเศรษฐีแสงจันทร์ครับผมนะ สวยๆเอากันไปได้เลยกับเศรษฐีแสงจันทร์ต้นนี้ครับ แล้วเรามาปิดท้ายด้วยต้นนี้ครับมัทนาครับผมนะมัทนานี่เป็นไม้สีสวยครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยสนใจต้นไหนโทรมาได้ครับศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะต้นไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ครับผมนะวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับสวัสดีครับผม